ชิด ใจเย็นๆลูก เอาว่ะ
อ่ะแม่ มาทำไมแม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามานะ เนื้อตัวสกปรกแบบเนี้ยเดี๋ยวบ้านฉันก็สกปรกสิ รอก่อนนะ
เอาแม่
ชิด
มาถึงแล้วเหรอครับ
จ้า
เดี๋ยวเข้าบ้านก่อนนะครับ
แม่คงไม่กล้าเข้าอ่ะ เท้าแม่เปื้อนเดี๋ยวบ้านแกจะสกปรก
หมุนสิแม่
แม่เข้าบ้านนะครับ
เช็ดเท้าให้มันสะอาดด้วยนะ นี่แม่ ถืออะไรมาเยอะแยะไปหมดเนี่ย
อ๋อ นี่เป็นผักผลไม้จากสวนนะลูก แล้วเนี่ยไข่ไก่ มาจากเล้าเลยนะ แม่เลี้ยงเองปลอดสารพิษ พวกลูกๆจะได้กินของที่มีประโยชน์ไง
โอ้เลิกพูดเถอะแม่ ที่ไหนก็มีขายเหมือนกันหมดนั่นแหละ ต่อไปเนี้ยไม่ต้องมาแล้วนะ มันรกบ้านและก็สกปรกด้วย
แม่ วาเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละครับ แม่อย่าไปใส่ใจเลยนะ
พี่ชิด พูดแบบนี้ได้ยังไงอะ
เออ แล้วหลานอยู่ไหนอะลูก
ลูกฉันทำการบ้านอยู่ ไม่ต้องไปกวนลูกฉันนะ
เอางี้แม่ เข้าครัวผมดีกว่า ไป เดี๋ยวแม่นั่งตรงนี้ก่อนนะครับ
นี่แม่เมื่อไหร่จะกลับ
วา ทำไมพูดแบบนี้กับแม่
ทำไม ก็แค่ถามอะ หรือว่าไม่อยากจะกลับมานอกแล้ว อยากจะมาเกาะพวกฉันเหรอ พวกฉันอะไม่มีอะไรให้เกาะหรอกนะ ตัวใครตัวมัน
แม่แค่คิดถึงหลานนะลูก เดี๋ยวแม่ก็กลับ ไม่รบกวนนานหรอก
รบกวนอะไรครับแม่ เดี๋ยวคืนนี้แม่นอนนี่นะครับ นอนหลายๆวันเลยก็ได้
หลายวันอะไร ที่เนี่ยไม่มีห้องให้นอนหรอกนะ แต่ถ้าแม่ไม่รังเกียจอะนอนโซฟาก็ได้นะ แต่ก่อนนอน หาผ้ามาคลุมด้วยนะ เดี๋ยวโซฟาบ้านฉันมันจะเปื้อน
ชิด แม่เพิ่งนึกได้นะลูก แม่เลี้ยงไก่ไว้ที่บ้าน ไม่มีใครดูแล แม่ขอตัวกลับก่อนดีกว่า
แม่ครับ แม่ไม่ต้องไปไหนนะครับ คนที่ต้องไปอ่ะ คือเขา
อะไรนะ นี่พี่จะไล่วาออกจากบ้านเหรอ
ใช่ เพราะบ้านหลังเนี้ย แม่ต้องเก็บตังค์ซื้อเป็นสิบปีเพื่อซื้อให้ผม คุณจะพูดอะไรอ่ะ นึกถึงความรู้สึกของแม่ผมบ้าง คำพูดของคุณอ่ะ มันทำร้ายจิตใจแม่แค่ไหน แม่ไม่เคยว่าคุณเลย กลับเป็นแม่ ที่ต้องยอมคุณทุกอย่าง คุณล่ะ เห็นแก่ตัว นิสัยแย่ ได้คืบจะเอาศอก แม่ผมเอาของจากบ้านนอกมาแล้วไง ทำเป็นรังเกียจประชดประชัน ยังจะให้แม่ผมนอนโซฟาอีก มีที่ไหนกัน ให้แม่ผมนอนโซฟา ถ้าผมทำแบบนี้กับแม่คุณบ้างอ่ะ คุณจะรับได้ไหม
ก็แม่ฉันไม่ได้สกปรกเหมือนแม่พี่
เนื้อตัวสกปรกอ่ะ สามารถล้างออกได้ แต่คนใจสกปรกอย่างคุณอ่ะ คงล้างออกไม่ได้ แม่จะสกปรกแค่ไหนอะแต่แม่เป็นคนรักครอบครัวเป็นห่วงลูกหลาน แต่คุณนี่มันใจแคบใจดำ คงไม่มีอะไรมาเปลี่ยนใจคนดำๆแบบคุณได้
นี่คุณว่าฉันใจดำเหรอ ก็แม่คุณอะมันสกปรกจริงๆนี่นะ
ชิด ใจเย็นๆลูก
นี่คุณกล้าตบฉันเลยเหรอ
เก็บเสื้อผ้า แล้วออกจากบ้านผมไป
ได้
ว้า ว้า ชิด ใจเย็นๆนะลูก